ไอ้ดูคุณแม่กับลูกครับจะจูบกันแล้ว เอ้ยพากันแปรงฟันไปน่ะ
สวัสดีครับ พบกับ ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม นี่ก็ มาดู อาเสี่ยมิ่งนะครับ จะทำอะไรวันนี้ เราตามไปดูคุณแม่เคี้ยวสับปะรดครับ นี่บรรยากาศเย็นๆในยามเช้าๆครับ ยามเช้าวันนี้ นี่ไง เจ้าหมูเล็ก เจ้าหมูเล็กครับตัวเล็ก อุ้ย ว่ามันตัวหน่อยเด็กนี่ตัวใหญ่ มาแอบทำอะไรนี่ มาทางนี้เร็วมานี่เร็ว มานี่มานี่ คุณแม่ครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเมื่อคืนคุณแม่กิน ดูครับกินหญ้าโอ้ย เต็มบ้านเลยคุณแม่นี่ ดูเสียมิ่ง สงสัยเพิ่งตื่นมั้งนี่เสียมิ่งนี่ เพิ่งตื่นครับ เฮ้ย ดูสีหน้าเวลาตื่นครับ ตัวนี้โอ้โหอ้วนมากเลยนะครับ อ้วน อ้วนมาคักเลยเว้ยกินหลายกินนมเยอะ กินน้ำนมแม่เยอะครับ โอ้คุณแม่ขออาหารครับ ร้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออาหารอยู่แล้วครับ แม่ขออาหาร ค่ะ ขออาหารหน่อยค่ะพ่อเปา
เดี๋ยวเอาสับปะรดให้คุณแม่ก่อนนะครับ
สองต้นครับนี่สับปะรดนะครับผม ดูเสี่ยมิ่งโอ้เดินวนไปวนมา เราไปฝั่งนี้ก่อนครับ ว่าจะเสี่ยมิ่งของเราจะตามมาไหม ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว ได้สับปะรดแล้วครับเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูคุณแม่กับเสี่ยมิ่งโอ้ย เราก็ กวด อึคุณแม่ไว้แล้วก็ เก็บนะครับ แต่ตัวนี้เข้าไปเก็บยังไม่ได้ครับ เสี่ยมิ่งตื่นแล้ว เดี๋ยววิ่งไล่ชนตูดอีกโอ้ย เอา ไป เหยียบสับปะรดคุณแม่ไว้ครับ ผมนอนกำลังตื่นครับพ่อครับโอ้ย สุลงสิเลงยังไงดอก เพิ่งตื่นครับ เอาสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ บนสูงหน่อยเร็วบนสูงบนสูง บนสูงบนสูง บนสูง โอ้ยโอ้ย นี่น้อยนี่มันแก่งไปแก่งมาครับ คุณแม่ก็กินสับปะรดอย่างเดียว ยำกวาบกวาบกวาบเลยครับโอ้ยเสียงดังครับ โชว์ตูดครับ นี่
ดูครับจะจุ๊บกันแล้วคุณแม่กับลูก ฟันก็ยังไม่พากันแปรงครับ
หมดแล้วครับ หมดแล้ว ดู เฮ้ยทำอะไรตัวเล็กเอ้ย เอายกยก ไปซ่อนอะไรอยู่ข้างล่าง โอ้กินนมเติมพลังก่อนครับพวกเรา ผมขอเติมพลังก่อน เติมพลังครับ ยิ้มไม่เถอะ โอ้ เติมพลังแม่ไปแค่นิดเดียวครับดู คึกเลย โอ้โห น้ำนมคุณแม่เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย เฮ้ยดูแล้วดูแล้ว ทั้งกินทั้งปิกาจูอ่ะครับ โอ้โหอิ่มดู เติมพลังเสร็จแล้วดูหน้าตา วิ่งมาทักทายพ่อเปาเลยเติมพลังเสร็จแล้ว รีบวิ่งมาใหญ่เลย โอ้โหเจ้านี่เนาะ ส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียงขู่ โอ้โหตัวเล็กๆแค่นี้ส่งเสียงขู่ คุณแม่เอา คุณแม่สวัสดีจ้าก่อนเร็ว คุณแม่ ขอเสียงหน่อย คุณแม่คะขอเสียงหน่อยค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ